ปลากดครับใสสวยๆเลย นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับกับดีกรีอิสานใต้ครับ วันนี้ก็ มาพักแรมที่นี่นะฮะ ได้เวลายกตุ้มแล้วครับ
ตอนนี้กำลังเก็บ ที่นอน
ตอนนี้กำลังเก็บที่นอนอยู่ครับ
กำลังเก็บสัมภาระขึ้นรถ
เดี๋ยวเราจะไปยกตุ้มกันครับ นี่ครับยกแล้วครับตุ้ม นาเหินครับ
ไม่เข้าหรอกครับดูครับ
มาครับโอ้โหหน้าเหินสุดยอดครับ นี่ครับ ดียังพอได้ตัวครับข้างใน นี่ครับปลาแขยงครับ ติดหน้างาครับ โอ้เข้าอยู่นะเหิน หน้าตะตอเออแต่เตีย ครับเตียครับ โอ้ ในคุ้มครับเต็มเลยครับ งานครับได้กันทุกคน นี่ครับ สวยๆครับ นี่ครับ ของผมครับ
จะจะพูดอะไรอ่ะ
ก็ได้ตัวครับ
อ่าเดี๋ยวนี่ก็ไม่เก่งมาวิ่งเหลือแบบปนหอยหอ เราก็อันนี้ตัดที่จัดหอย
ไป ไปแล้วครับเอาไปเก็บก่อนครับ อืมครับ
ส่งตามตู้
ปัจจัยครับ ได้อยู่ครับ โอ้ได้อยู่ ไปดูนะเหินครับอีกหลังครับ นะนะเหิน เอา โอ้โหขาวเลยครับ ล้วนๆครับปลากด อู้เหยื่อเกือบหมดครับ สุดยอดครับสุดยอดนะเหิน ครับ สุดยอดครับ ดีกรีอิสานใต้ครับ เสื้อตัวแรกครับ หาตัวเยอะ
มาชุบเวียครับ บัด
โอ้เอ็งยับอุ้ยแต่ อู้ มองจากข้างนอก นี่ครับ โอ้ มากันทุกคนครับ สวยๆเลยครับ ครึ่งหุ้มครับครึ่งคุ้ม
อาดน้ำไหม
สำหรับทุกคนครับนี่ครับข้างหลังครับ
เราทำที่มาเปลี่ยน
สวยๆครับ
ត្រូវទាំងពីររយត្រូវមួយខុស
นี่ครับยกกันเสร็จทุกคนแล้วครับ เดี๋ยวดูของน้าตอยครับ
ត្រូវក្នុង
นี่ได้อยู่ว่าไม่ถูก
โอ้ปากเอ็นฮะ
ได้อยู่
ใจนะ
ได้อยู่สามโลสี่โลนะบ้านนะ
น่าใจ
เรื่องลื่นจริงโอ้ตรึงลื่นจริง
นี่ครับ
นู่นเว้ยที่คลัง
ตรึงฮีเลย
น่าใจครับ ปลาไม่ถูกครับ
โอ้เฮ้ยโอ้ยน้องเด้อ
หน้างานเละครับหน้างาครับ โอ้โหไม่ปลาไม่ถูกหรือคนทำเลย
อือตะโตย อือหนู
ได้กันทุกคนครับทีมงานครับวันนี้มาห้าคนครับ
รู้ว่า อือหนู เราไปไปไป
ตามมือมุกปรากฏได้ตัว
อือตัวอยู่แต่โอ้ย
นี่ครับ
ฮีมุกเปรหนู
<laughs>
ที่เปรก็ด้วยเจ้
ตัวช่วยอ๋อระบบเลยเท่เลย
มาเปรกูรู้ดอลมูเหยหนูทะเลมูเหย
จัด
ไปครับเดี๋ยวเราสรุปผลงานที่บ้านครับ
อือหนู
ไปครับ ผลงานครับเก็บยังไม่หมดครับ ปลากดครับใสสวยๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ครับสรุปผลงานครับ ได้แกงอยู่ครับ ได้อยู่ครับ สี่ สามสี่โลครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ